สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์กันนะ ว่าจะตรงกับดวงของใครหรือเปล่านะ ก็เป็นดวงสุ่มเช่นเคยนะคะ ใครเข้ามาติดตามเจอคลิปแรกก็เป็นทุกๆคลิปนะคะ ที่จะทำขึ้นมาเป็นดวงสุ่มนะ แต่พลังงานเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆ พลังงานอาจสลับสับเปลี่ยนกับคนที่คุณคิดอยู่ก็ได้ คิดถึงอยู่ก็ได้นะ พลังงานในคลิปนี้จะบอกว่าจะมีการตัดสินใจของคนคนหนึ่งนะ ที่เขาครุ่นคิดมานาน แล้วก็รู้สึกว่าเขามั่นใจนะว่าเขาจะทำแบบนี้เขาจะตัดสินใจแบบนี้แล้วนะ ก็ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรืออะไรก็ตาม เขาคิดพิจารณามาตั้งนานแล้ว ก็เขามั่นใจว่าเขาจะเดินหน้าความสัมพันธ์นะ รู้สึกว่าเขาจะตามทวงความรัก ความรู้สึกความสัมพันธ์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่อาจจะเคยคบกันเป็นสถานะที่มีความชัดเจนว่าจะเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยเหตุผลใดๆที่ทำให้คุณทั้งสองอะแบบงอนกันหรือจบความสัมพันธ์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นิ่งหายไปสักพักแล้ว รู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะอยากจะมีคุณกลับมาอีกทีหนึ่งนะ เขามั่นใจแล้วเขาจะเดินหน้าความสัมพันธ์ที่ต้องการที่จะมีคุณเป็นคนรัก ต้องการที่จะเป็นคนรักที่ดีให้กัน ต้องการที่จะเข้ามาพูดคุย เข้ามาแก้ไขความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะ รู้สึกว่าจะมีพลังงานที่เคยถกเถียง เคยทะเลาะกัน เคยไม่พอใจกันนะ อาจจะเป็นคำพูดที่ทำให้แตกหักกัน อาจจะเป็นการกระทำอะไรที่คุณทั้งสองได้ปะทะคารมกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่ว่าจะอาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่มีโปรยเสน่ห์ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีเป็นชนวนที่อาจจะทำให้คุณทั้งสองเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันขึ้นมานะ แต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนมันก็จะมีเรื่องเสน่ห์เข้ามา แล้วก็ความมีเสน่ห์ในตัวคุณก็ยังแบบเป็นที่ติดตรึงในใจเขาอยู่นะ ไม่อย่างนั้นเขาก็มีเสน่ห์ต่อความรู้สึกของคุณอยู่นะที่ผ่านมา แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การที่ได้เดินออกไปจากความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าเขาก่อนหน้านั้นเขาอาจจะตัดสินใจแล้วว่าจบก็ได้อะไรเงี้ย พอทะเลาะกันแล้ว เพราะว่า รู้สึกว่า มันมีการเดินออกไปจากความสัมพันธ์แล้วนะ ก็เป็นการตัดสินใจ ที่แบบฝืนเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าตอนนี้มันมีความรู้สึกที่เขาต้องการที่จะมีคุณมากๆ ต้องการจะกลับคืนมา ต้องการแบบ ไม่อยากจะ ทิ้งความสัมพันธ์ไปไกลมากกว่านี้นะ อยากจะดูแล อยากจะมีกันและกันในอนาคต แล้วก็เขาคิดว่าเขาจะไม่ว่าอย่างไรเขาจะ เอาคุณกลับมาให้ได้ เขาจะรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณ ที่มีกันและกันนะ ก่อนหน้านั้นเขาอยากจะให้มันเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม เพราะตอนนี้คิดถึงมากๆนะ คิดถึง บางทีคิดถึง คิดถึงมากมายจนน้ำตาไหลเลยนะ รู้สึกว่าการที่ตัดคุณออกไปแล้วนั้น ตอนแรกก็คิดว่า น่าจะไม่เป็นไร เขาอยู่ได้ แต่ที่ไหนได้ เขาตัดคุณไป แล้วทำไมเขาถึงเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็ยังไม่เลิกคิดถึงคุณสักทีนะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นระหว่าง ฝ่ายเขานะ ฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณลองเช็คพลังงานกันเองนะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะดึงดันให้มีกันและกัน อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบเป็นคนพิเศษกันอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ อยากจะเข้ามาพูดคุย อยากจะ กลับมามีกันและกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่ายังมีความต้องการที่จะมีคุณอยู่นั่นเองนะ แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยให้คุณแบบ ไป รู้สึกดีๆกับใครหรือ มีใครเข้ามาจีบคุณนั่นเอง ตอนนี้มันเป็นความรู้สึกทางฝั่งเขาที่เขาคิดถึงคุณ แล้วก็ไม่เคยเลยที่จะลืม ความรู้สึกที่ คิดถึงคุณไปได้เลยจากใจเขาจากสมองเขานะ เพราะว่าไม่ว่าอย่างไรเขาก็ มีความชัดเจนอะไม่ว่าจะเวลาเปลี่ยนไป เนิ่นนานเท่าไหร่ที่เขาอาจจะพยายามจะลืมคุณ แต่มันก็ลืมไม่ได้นะ แล้วก็ พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรเขาก็ มันยังเป็นความมั่นคงในความรู้สึก เขาก็บังคับตัวเองไม่ได้ บางทีไม่อยากจะคิดถึงมันก็คิดถึงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดถึงอ่ะ มันเป็นในเรื่องราวเก่าๆที่คุณกับเขาได้เจอกันนะ ไม่ว่าจะ ช่วยเหลือกันมา ไม่ว่าจะมีน้ำใจ ให้กัน มีความรู้สึกดีๆให้กัน บางทีคุณอาจจะดูแลเอาใจใส่เขานะ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่คุณดูแลเอาใจใส่เขา แล้วก็คุณมีน้ำใจ มีแบบ คุณเป็นคนที่แบบอบอ้อมอารี เป็นคนที่เขาประทับใจอยู่แล้ว มันก็ยิ่งทำให้เขาแบบลืมคุณไม่ได้ เสียใจเจ็บปวดนะ พยายามจะลืม พยายามจะตัดใจ แต่ทำไมมันเจ็บปวด ทำไม มันลืมไม่ได้สักทีนะ นี่ก็คือความรู้สึก ทางฝั่งเขาแล้วเขาก็มั่นใจแล้วว่าเขาถ้าหากว่าลืมไม่ได้เขาก็อยากจะเข้ามา พูดคุยแล้วก็อาจจะขอพูดแบบง้อคุณอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามั่นใจว่าค่ะเขาจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะ นั่นแหละแล้วก็เขาประทับใจคุณด้วยในเรื่องของคุณเป็นคนเก่งอ่ะคุณเป็น คนที่พูดอะไรมีเหตุผลแล้วเขาแบบ เขาก็เป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองนะแต่ทำไมเขาถึงแบบ มั่นใจแล้วก็ประทับใจที่คุณเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองเป็นผู้นำแล้วก็คำพูดคำจาอะไรคุณเป็นแบบเป็นผู้นำหรือว่าเขาเชื่อถือคุณได้ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกันแต่บางทีบางครั้งเขารู้สึกว่าคุณแบบ ทำให้เขาเชื่อมั่นหรือทำให้เขาคล้อยตามคุณได้เลยนะ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คุณเป็นคนที่เด็ดขาดคุณเป็นผู้นำได้เลยนะคือเขาประทับใจคุณอะว่าคุณอาจจะมีความคิด คำพูดเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเขาประทับใจคุณในเรื่องนี้ด้วยนะ ในเรื่องของการเอาใจใส่การดูแล การที่คุณหวังดีกับเขาต่างๆนานาเขาก็ประทับใจแล้ว แล้วก็ชื่นชอบในสิ่งที่คุณแบบ ที่คุณลงมือทำอ่ะ คุณจะทำให้มันสำเร็จแล้วก็เขาชื่นชอบความสามารถของคุณด้วยนะเขาประทับใจ บอกได้เลยว่าเขาก็แอบติดตามชีวิตของคุณอยู่นะเขาถึงรู้ว่าคุณมีความสามารถแล้วก็มีความเก่ง มากมายเกินกว่าที่เขาแบบ จะคาดจะอีกนะบางทีการงานหรือคุณมีความสำเร็จในเรื่องของการงานความมั่นคงอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณอะถ้าหากว่าคุณมีข่าวดีนะบอกได้เลยว่าเขารับรู้นะว่า สิ่งที่คุณเติบโตสิ่งที่คุณมีความสำเร็จสิ่งที่คุณสบายใจ เขาก็มีความสุขแล้วก็สบายใจด้วยนะ เขาชื่นชอบความที่คุณเปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้แบบ โหยหาความรักคุณไม่ได้แบบเสียใจกับ ความรักความสัมพันธ์ที่จบกับเขาไปคุณไม่ได้แบบฟูมฟายอะไรเงี้ยคุณพยายามพัฒนาตัวเองให้มันก้าวหน้าไปเรื่อยๆอะเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรที่เขาประทับใจนะไม่แบบ ไม่โหยหาไม่ฟุ้งเฟ้อแบบจะต้องแบบวิ่งตามคนโน้นคนนี้อะไรคุณเป็นตัวของตัวเองเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะเขาชื่นชอบคุณนะตรงนี้ด้วยแล้วยังมีอีกในเรื่องของการทำงานหาเงินคุณเป็นคนเก่งคนขยันแล้วก็ คนที่มุ่งมั่นด้วยนะทำให้สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่า เรื่องของการเงินคุณก็ ไม่ได้ขาดตกบกพร่องคือไม่ได้มาขอแบมือขอเงินเขาฝ่ายเดียว คุณเป็นคนแบบนี้ด้วย คนพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็รักตัวเองเป็นนะ บางทีเขารู้สึกว่าคุณเป็นโสดอยู่แล้วก็มีความสบายใจด้วย ไม่เห็นจะ ร้องห่มร้องไห้ไม่เห็นจะเสียใจเลยตอนที่ไม่มีเขานะ เขายิ่งแบบ อยากรู้ว่าทำไมคุณแบบรู้สึกแบบนี้ได้ทั้งๆที่บอกได้เลยว่าถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ชายนะเขาก็แอบมีน้ำตาด้วยนะบอกเลิกกับคุณหรือตัดความสัมพันธ์กับคุณยิ่งเขาเป็นผู้หญิงแล้ว บอกได้เลยว่าแอบร้องไห้ด้วยนะคะจากการที่ตัดใจออกไปจากกัน บางทีคุณจะเห็นว่าเขาก็เห็นด้วยในเรื่องของการจบเลิกลาแต่บอกได้เลยเขากลับไปคิดถึงคุณแล้วก็ เสียใจเสียดายแล้วก็เหงาด้วยนะนี่ก็คือสิ่งที่เขาอาจจะแอบทำแล้วก็ไม่ได้บอกกับคุณคุณอาจจะไม่ได้รับรู้บอกได้เลยว่าคิดถึงคุณอยู่นะยังไม่มีวันที่ลืมคุณไปได้เลย แล้วก็ความประทับใจแล้วก็ความ คิดที่มันเหมือนกับมีสื่อถึงคุณหรือเขาลืมคุณไม่ได้อะมันยังอยู่ในสมองเขาอยู่เลยนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็พยายามลืมก็ลืมไม่ได้พยายามตัดใจก็ทำไมเขาถึงเจ็บปวดเสียใจอยู่เลยนะ ก็มานั่งคิดก็คือเจอแต่เรื่องดีๆของคุณนั่นเองก็เลยคิดที่จะ กลับมาแก้ไขดีกว่านะกลับมาแก้ไขความสัมพันธ์เผื่อคุณยังจะรอเขาหรือเผื่อคุณจะเห็นด้วยกับการที่เขาเข้ามางอนง้อขอคืนดีกับคุณนั่นเองอยากเจอหน้าแล้วตอนนี้นะอยากจะมีความแบบไปเจอกันไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์ไปทานข้าวด้วยกันแล้วอยากจะมีเรื่องราวดีๆที่แบบ ง้อคุณสำเร็จนั่นเองนะสิ่งที่เขาคิดแล้วก็มุ่งหวังนะตอนนี้การที่ไม่มีคุณ บอกได้เลยว่า ชีวิตเขาว่ามันไม่มีสีสันนะมันแบบ ขาดหายอะไรไปแล้วทำไมเขาหาสิ่งที่ทดแทนความรู้สึกหรือ หาความสุขที่เข้ามาทดแทนคุณไม่ได้พยายามจะทำอย่างอื่นให้แบบ ลืมคุณไปหรือไม่ต้องมาโศกเศร้าเสียใจในเรื่องของการที่ไม่มีคุณแล้วแต่มันก็ไม่มีอะไรที่มาทดแทนได้เลยนะบางทีบางครั้งเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นะตอนนี้มันดีแล้วมันทำให้ลืมคุณได้หรือทำให้แบบ ทดแทนในความเรื่องของความสุขของเขานะแต่มันก็ไม่ใช่นะ ยิ่งนานไปก็ คิดว่าจะ ค่อยๆเลือนหาย ค่อยๆลืมไป ค่อยๆแบบไม่เสียใจแต่ก็ไม่ใช่เลยนะ บางทีระยะเวลาที่ห่างกันไปที่แบบเลิกลากันไปที่จบกันไป มันก็มีระยะเวลานานพอสมควรนะ แต่ทำไมมันถึงแบบ เขายังลืมความรู้สึกเก่าๆไม่ได้ ลืมอดีตไม่ได้ บางทีก็เสียใจที่ทำไมต้องทะเลาะกับคุณทำไมต้อง ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันจบแบบนี้เขาเสียใจนะกับสิ่งที่เขาตัดสินใจ บางทีเขาก็ออกไปเดินทางออกไปอะไรที่พยายามที่จะลืมคุณอะบางทีเขาเดินทางไกลหรือพยายามจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไม่ให้แบบ มีความคิดที่อยู่ที่เดิมหรือเจออะไรเดิมๆมันอาจจะทำให้ลืมคุณยากแต่ก็เปล่าเลยนะ มันก็ไม่ช่วยอะไรทำไมเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ มันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่จิตใจเขานั่นเอง ถึงแม้เขาจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนอะไรก็ตาม แต่ความรู้สึกของเขามันยังแบบ จดจ่อแล้วก็ประทับใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นคุณอยู่นั่นเองนะ ยิ่งคุณมีความสบายใจ เขาก็ยิ่งมีคำถามต่างๆนานาว่า คุณมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมกว่าตอนที่อยู่กับเขาอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคำถามเกิดขึ้นในใจ แต่ทำไมเขาทำอย่างคุณไม่ได้นะเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาใน สมองเขานั่นเองนะ ก็คิดไอเดียขึ้นมานะที่จะต้อง เข้าหาคุณใหม่ วางแผนอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาพูดคุย พยายามจะเข้ามาเจอกับคุณนั่นเอง นี่คือความตั้งใจที่เขาจะทำนะ แล้วก็มั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาคิดถึงคุณนั่นก็คือความ รักนั่นเองนะเขายังรักคุณอยู่แล้วก็ ลืมคุณไปไม่ได้นะ ยังอยากจะมีคุณอยู่นั่นเอง สิ่งที่เขามั่นใจแล้วก็เลยอยากจะเดินหน้าเข้ามาพูดคุยกับคุณใหม่นั่นเองนะ เรามาเจาะลึกกันอีกนิดนึงว่าทำไมเขาถึงมั่นใจว่าเขาอยากกลับมา แล้วก็ทำไมเขาถึงลืมคุณไม่ได้ ตอนที่ออกไปจากชีวิตกันที่อาจจะมีเรื่องถกเถียงทะเลาะกัน เขาน่าจะรู้สึกว่า คุณมีใครอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คุณคุยกับใครหรือเปล่าหรือ เขา คิดว่าคุณมีใครแล้วที่อาจจะ ไม่สนใจเขาพอจบไปคุณก็ไม่ได้เสียใจคุณมีความสุขมากด้วยอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณน่าจะมีใครคบใครคุยกับใครซ้อนกันกับเขาหรือเปล่านะเขามั่นใจตรงนั้นแต่ตอนนี้เขาเห็น เขาก็ไม่น่าจะมีข่าวว่าคุณมีใครอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเขาน่าจะรู้สึกแบบนั้นนะสิ่งที่เขาปล่อยระยะเวลาให้มันเป็นแบบนี้ที่อาจจะเข้าใจผิดกันหรือ เขามั่นใจว่าคุณมีใครนั่นเองนะแล้วก็ถ้าหากว่าเขากลับคืนมาหรือพูดคุยกับคุณในครั้งนี้เขาอาจจะ ทำอะไรให้คุณรู้สึก แปลกใจอะว่าเขาอาจจะใจเย็นขึ้นเขาอาจจะไม่แบบ งี่เง่าไม่ถกเถียงอะไรกับคุณมากมายอาจจะเข้ามาพูดคุยอาจจะเข้ามาง้อทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะดูแบบ ดูเชื่อมั่นในตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาก็ สามารถที่จะทำแบบนี้เพราะว่าเขาอยากมีคุณนั่นเองนะคนคนนี้ก็ไม่ค่อยที่จะยอมใครเหมือนกันแต่เขากลับที่จะยอมคุณเพราะว่าเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตแล้วก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปนั่นเองเขาอาจจะเป็นคนใหม่หรือทำอะไรที่คุณแบบ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเข้ามาง้อไม่น่าเชื่อว่าเขาจะ ใจเย็นไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีเหตุผลมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคุณจะอาจจะมองเห็นว่าเขาเป็นคน ที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้เขาพยายามจะทำให้คุณเห็นแบบนั้นนะสิ่งที่เขาจะเข้ามา พูดคุยเข้ามาเจอกับคุณในครั้งนี้ เขาจะมาพูดคุยจะมาเล่าหรือจะมาแชร์ประสบการณ์หรือ อะไรต่างๆนานาที่เขาเจอคุณแล้วเขาจะพูดเรื่องที่มันค้างคาหรือเข้าใจผิดระหว่างคุณกับเขาหรือเข้ามาเคลียร์กันนั่นเองแล้วก็อาจจะมีข่าวดีหรือพูดอะไรในเรื่องราวที่ดีที่เขาประทับใจหรือเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณนั่นเองเขาจะมาบอกกับคุณนะอาจจะเอาเรื่องดีๆเข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะเข้าหาคุณด้วยนะหรือว่าเข้ามาแล้วก็มันก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะที่เขาจะมาแชร์กับคุณนั่นเองนะ เขาน่าจะเข้ามาบอกกับคุณในแนวว่าสิ่งที่เขาลืมคุณไม่ได้เพราะคุณแบบ คุณไม่เหมือนใครคุณพิเศษกว่าคนอื่นๆแล้วคุณเป็นคนดีแล้วก็ที่สำคัญเขารักคุณมากด้วยลืมคุณไม่ได้นะเขาน่าจะมีความรู้สึกมีความคิดแบบนี้แต่เขาจะบอกกับคุณไหมอันนี้ก็ลองมาดูเองละกันนะว่าใครจะเป็นเจ้าของพลังงานแบบนี้คลิปนี้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าที่เขาไปจากคุณไม่ได้ นอกจากเขารักคุณแล้ว เขาประทับใจในความดีงามในความที่คุณเอาใจใส่เขา สิ่งที่คุณมอบให้กับเขาก่อนหน้านั้นแล้ว เขาแบบยังลืมไม่ได้สิ่งที่คุณทำดีกับเขาอยู่นะ เพราะ นั่นก็ยังมีอีกก็คือเขาคิดว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบ ที่ช่วงที่เขากับคุณเจอกันที่ดูแลกันและกันน่ะ มันได้ซึมซับเข้าไปในห้วงความรู้สึกประทับใจแล้วก็ในจิตใจของเขาแล้ว มันเป็น part ของกันและกันแล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วที่เขาไม่รู้ และเขาพยายามจะตัดใจจากคุณนั่นแหละสิ่งที่เขาทำไม่ได้นะ และอะไรที่เขาเคยโกหกคุณเขาจะมาขอโทษนะ เขาจะมาขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดไป สิ่งที่เขาไม่บอกคุณหรือสิ่งที่เขาได้พูดอะไรแบบ ทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกหรือ สิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณเขาจะขอโทษคุณด้วยนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราเริ่มต้นใหม่กันอีกทีได้ไหมนะ คนคนนี้จะเข้ามาในแนวนี้เลยนะ ถ้าหากว่าใครรอสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้นะ อยากรออยากให้แฟน อยากให้คนเดิมคนที่แบบคุณก็ยังรักและรู้สึกดีกับเขาอยู่มาง้อ ก็อาจจะ เจอแบบนี้หรือขอให้สมหวังด้วย ขอให้เป็นพลังงานของคนที่แอบรอคอยอยู่นะ ก็ ขอให้เป็นแบบนี้ ขอให้เขามาง้อ ขอให้เขามาขอโทษนะ แล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้ เข้าใจกัน ขอให้มีความสุขขอให้คืนดีกันได้นะ แต่ถ้าหากว่าใครไม่รอหรือไม่มีประสบการณ์แบบนี้ แล้วก็ไม่ใช่แบบ เป็นแรนดอมในชีวิตของตัวเองก็แค่ฟัง เป็นเพื่อนกันก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะ ที่ยก สุ่มขึ้นมาแล้วก็ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะ ใครรอคอยก็ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ถ้าหากว่า ใครที่ตัดสินใจแล้วว่าขอโสดขอแบบมีความสุขด้วยตัวเองมากกว่าดีกว่า เพราะว่ามันผิดหวังเสียใจมา ไม่น้อยเลยมามากมายแล้ว ก็ขอให้แบบ สตรองแบบมีความสุขแบบโสดๆนะ อย่างไรเราก็มีความสุขได้ในทุกสถานะนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความสุขนะ ขอให้ ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ก็ ใกล้ๆสิ้นปีแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกนะ ว่าจะมีพลังงานของใครจะความรักจะเป็นอย่างไรอีก ถ้าว่างๆจะอัปเดตในความรักเป็นแบบ ประจำวันอะไรให้นะคะ แต่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีเวลานะ แต่คิดถึง FC ทุกๆท่านอยู่นะ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ขอบคุณที่ชื่นชอบพลังงานน้อมรับเข้าไปนะ ขอให้เป็นพลังงานที่ดี ขอให้เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ